ส่วนคดีต่อไปที่เป็นความสนใจของสังคมอย่างมากนะคะกรณีของนายกิตนะคะคดีอุ้มฆ่าหนุ่มโรงงานมัดมือมัดเท้าแล้วก็เอาไปทิ้งที่บริเวณเลียบมอเตอร์เวย์
ครับ
ล่าสุดคุมตัวนะคะนายกิตเนี่ยไปฝากขังแล้วค่ะนักข่าวก็ไปเกาะติดในช่วงบรรยากาศเห็นว่าปิดปากเงียบยังไม่ยอมพูดอะไรเลยนะคะส่วนบรรยากาศของการจัดงานศพนายใหม่ก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะคุณผู้ชม เช้าที่ผ่านมาตำรวจสภ.บางปะกงนะคะก็ได้คุมตัวนายกิตหรือช่างกิตนะคะผู้ก่อเหตุเรียกว่าเป็นตัวการสำคัญเพราะว่านอกจากช่างกิตแล้วยังมีพวกรวมแล้วห้าคนนะคะแต่ว่าช่างกิตเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนที่ก่อเหตุยิงมัดมือมัดเท้าแล้วก็เอาไปทิ้งตรงเลียบมอเตอร์เวย์นี่แหละค่ะนายกิติโชติแพรไพมูลนะคะอุ้มฆ่านายใหม่หรือว่านายธนาสันก่อนที่จะนำศพมาทิ้งเอาไว้ตรงถนนเลียบมอเตอร์เวย์ในพื้นที่ของตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราส่วนภาพหน้าจอที่เห็น
ครับ อืม
ผู้ร่วมแก๊งอีกสี่คนนะคะมีโอ๊ตนะคะมีกรามีแก๊ปแล้วก็มีนิวแต่ว่าสี่คนนี้ยังให้การแบบไม่ตรงกันเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวตำรวจต้องสอบกันต่อว่าจริงๆแล้วใครก่อเหตุอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ ครับ
โดยช่วงเช้าเนี่ยพบว่าช่างกิตอาการค่อนข้างเครียด
อา
ที่ผ่านมาทั้งคืนไม่ได้นอนเลยค่ะ
ครับ
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามว่าสาเหตุที่ลงมือฆ่าผู้ตายเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะเจ้าตัวก็ยังคงก้มหน้าเงียบยังไม่ตอบคำถามส่วนอย่างที่บอกสี่คนที่เหลือเนี่ยนะคะตามจับกุมตัวได้ทั้งหมดแล้วตามกล้องวงจรปิดที่เปิดเผยกันมาก่อนหน้านี้นะ
เออ ครับ
ทั้งพฤติการในการอยู่บนรถนะคะแล้วก็พากันไปจุดที่มีการทิ้งศพรายงานว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการแยกสอบกันอยู่เค้นหาข้อพิรุธเนื่องจากว่าทุกคนเนี่ยให้การไม่ตรงกันเลยค่ะ
ครับ
บางคนก็บอกว่าอ้าวยังนั่งคุยกันอยู่เลยนะที่อู่แล้วค่อยพาขึ้นไปยังมีชีวิตบางคนบอกตายมาก่อนแล้วแบบนี้นะคะ
อา
ตอนนี้แต่สิ่งที่เหมือนกันคือทุกคนเนี่ยบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นกับช่างกฤษนะคะ
อา
นั่งไปบนรถเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
อ่ะ ไปดูบรรยากาศงานศพหน่อยนะครับ ที่วัดคลองปัดเปรียนะครับ ที่อำเภอบางพลีสมุทรปราการบรรยากาศของเอ่องานศพในใหม่แน่นอนว่าเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ โดยมีบรรดาญาติพี่น้องรวมทั้งเพื่อนๆของนายใหม่เนี่ยเดินทางมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวไปเจอนางสาวพรครับ
ค่ะ
เป็นภรรยาของผู้ตายซึ่งเดินทางมาร่วมงานศพด้วย สังเกตสีหน้าสีตาของนางสาวพร ผู้สื่อข่าวบอกว่าค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดมาก แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรใดๆกับสื่อมวลชน หลังจากที่เป็นข่าวเป็นคราวคุณแน่คุณผู้ชม
ค่ะ
ก็แน่นอนว่าถูกกระแสสังคมนะครับ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์เนี่ย ตั้งข้อสังเกตอย่างมากว่ามีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่นายใหม่ซึ่งเป็นสามีของตัวเองเนี่ย ถูกฆ่าอำพรางด้วยหรือเปล่า เพราะ มันถูกตั้งข้อสังเกตว่า ในนางนางสาวพรเนี่ย กับช่างกิจเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่นางสาวพรบอกว่าเป็นเพียงแค่เพื่อนกันหรือไม่
อ่า
อ่านะครับหลังจากที่สวดศพสวดอะไรเสร็จเนี่ยนะฮะก็เดินทางกลับโดยที่ไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะว่านอกจากช่างกิจแล้วเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหเมื่อวาน เมื่อวานมันมีการให้สัมภาษณ์นะ บอกว่านางสาวพรเนี่ยมีโรคอีกใบหนึ่งด้วยนะ
ค่ะ ฮะ หมายถึงว่าไม่ได้มีแค่ช่างกิจ
ไม่ใช่มีแค่เอ่อ
ไม่ได้มีแค่นายใหม่ที่เสียชีวิต
คุณนายใหม่ไม่ใช่มีแค่ช่างกิจมีอีกคนหนึ่งด้วย
โอ้ตายแล้ว
ซึ่งตอนนั้นก็ คนที่เป็นโรคที่สามเนี่ยของของนางสาวพรเนี่ยเขาบอกว่านางสาวพรมาจีบเขาก่อน
อืม
อ่าแล้วก็เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์ปั๊บเนี่ยเพื่อนของผู้ชายโลกใบที่สามเนี่ยก็มาสะกิดให้ดูว่าเนี่ยแฟนของนายเนี่ยไปมีเรื่องซะแล้ว ก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่าโอ้มัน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 เกิดขึ้นจากอะไรยังไงนะ
อ๋อ อย่าเพิ่งไปใบที่สามเลยเอาใบที่สองนี่ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้คำให้การต่างๆมันไม่ตรงกันด้วยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งไทม์ไลน์ต่างๆที่ตำรวจยังสงสัยอยู่นะคะในตัวกรณีของนางพรที่ว่านี้ทีนี้แม่บุญธรรมของผู้ตายแม่บุญธรรมของนายใหม่นะคะชื่อว่าคุณดวงพรอายุห้าสิบเก้าปีก็มาเปิดเผยนะคะว่าคือในงานศพเนี่ยก็ได้พูดคุยกับนางสาวพรด้วยเหมือนกัน
เออ อ่า น่า ครับ อ่า
ซึ่งโดยที่แน่ชัดเนี่ยคือเป็นภรรยาของผู้ตายนะคะและจากข่าวที่ออกมาก็พยายามลักษณะว่าปลอบใจว่าต้องรับให้ได้นะ
อ่า
ตรงนี้เนี่ยเราผิดด้วยเหมือนกันแต่ยังผิดไม่เต็มร้อย
ครับ
ถามว่าผิดยังไงคือผิดว่าหลังจากที่ ตำรวจเขาไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วนะคะแล้วก็มีการพาช่างกิจเนี่ยเข้ามานอนที่บ้านบ้านของที่
อืม
นางสาวพรกับนายใหม่ผู้ตายเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันนะนะพากิจเข้ามาเหมือนคล้ายๆว่าเป็นการชักศึกเข้ามาในบ้านจนตอนนั้นเนี่ยพ่อแม่ของนายใหม่เขามาเองเขาตกใจเลยว่าเอ้ยทำไมมีเพื่อนที่เป็นผู้ชายมานอนที่บ้านแบบนี้ได้ยังไง
ครับ อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือนางสาวพรเขาบอกว่าเขายังไม่รู้นะว่าผู้ก่อเหตุอ่ะคือช่างกิจนะคะก็เลยทำให้บอกไปว่าแบบเนี้ยเราผิดนะที่พาศึกเข้าบ้านแต่ยังผิดไม่เต็มร้อยเพราะฉะนั้นต้องรับให้ได้อย่าทิ้งงานศพไปกลางคันนะต้องช่วยกันจัดงานให้เสร็จก่อน
ครับ
ส่วนที่ญาติพี่น้องบางคนก็อาจจะเชื่อไปตามข่าวนะคะว่านางสาวพรมีส่วนรู้เห็นกับการตายหรือไม่ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานก่อนนะคะไม่ต้องกลัวว่าญาติพี่น้องจะโกรธแค้นจนไปทำร้ายนางสาวพรหรอกเพราะว่าท้ายที่สุดถ้าเจ้าหน้าที่เขาพิสูจน์แล้วว่ามีความผิดจริงก็ต้องรับเวรรับกรรมกันไปอย่างที่บอกว่าพาศึกเข้าบ้านแบบนี้ก็ต้องรับผิดในส่วนนี้ด้วยขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะทำงานได้อย่างรวดเร็วจนสามารถจับตัวผู้ต้องหาเอาไว้ได้ฟังเสียงแม่บุญธรรมของคุณใหม่กันหน่อยค่ะ
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะคิดได้ ตรงนี้เราผิด แต่เราก็ยังไม่ได้ผิดเต็มร้อยเพราะเราไม่ยังยังไม่รู้ว่าเราอะตรงนั้นน่ะเราเป็นคนนำนำคนฆ่าเนี่ยมาฆ่าผัวเราหรือเปล่าตรงนั้นยังไม่รู้แต่ตรงเนี้ยเราผิดอยู่ห้าสิบ เราต้องรับให้ได้นะตรงเนี้ยแต่จะทิ้งงานศพไปทิ้งไม่ได้ เพราะสามีเราเราต้องทำให้จบสิ้นไม่ใช่ว่าจะมาทิ้งกลางคันอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันมีหลายปมแล้วก็มีตัวละครเนี่ยเพิ่มมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
จะดูดูกันว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเรื่องของชู้สาวที่มีการคาดการณ์กันหรือไม่นะครับ